สวัสดีทักทายทุกคนจากเมือง Forchheim ประเทศเยอรมนี บรรยากาศยามเช้าตอนเดินไปทำงานนะคะทุกคน มันช่างสดชื่นซะจริงๆนะคะ โรแมนติกมากเดินในท่ามกลางสายฝนนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์นะคะทุกคน ฝนตกตั้งแต่เช้า เดินออกไปทำงาน ไม่ใช่ว่าเดินแล้วจะถึงที่ทำงานนะคะ บรรยากาศยามเช้าที่เดินไปขึ้นรถไฟในทุกๆวันนะคะ จากในตัวเมืองเนาะ แล้วก็ไปสถานีรถไฟ วันนี้เอาบรรยากาศท่ามกลางสายฝน มาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศจากในเมืองนะคะ ดีหน่อยนะคะที่แค่ว่าฝนมันตก แต่ไม่มีลม ถ้ามีลมนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ลมนี่เปิงแน่นอนทุกคน นี่ก็เป็นบรรยากาศจากในเมืองนะคะ คิดซะว่าวันนี้พาเพื่อนๆมาเดินไปขึ้นรถไฟด้วยกันนะคะ หลังจากนี้ก็ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะ คลิปนี้ก็ไม่ยาวเท่าไหร่หรอกน่าจะ10กว่านาทีนะทุกคน ที่แรกว่าจะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะ ไปไปมาๆนึกขึ้นได้ มีเรื่องมาเล่าให้ฟัง บรรยากาศฝนตกอย่างนี้แล้วก็ช่วงที่อารมณ์ของเจ้าของช่องเองก็กำลังดิ่งเนาะทุกคน การใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกอะแล้วก็แบบห่างจากครอบครัวนะคะทุกคน แล้วถ้าวันหนึ่งแบบฝั่งทางบ้านมีเรื่องอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยทำคลิปนี้มาก็คือจะทำคลิปเล่าบรรยากาศนี่แหละ จะให้ดูบรรยากาศสองข้างทางนะทุกคน แต่ว่าพอดีมันมีเรื่องก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังนะ เมื่อวันที่ 26 ที่ผ่านมาเนาะก็คุณป้าของนูรีเนาะไปสวรรค์นะน้องสาวของพ่อเนาะแกเพิ่งจะอายุแค่ 74 ปีเองนะทุกคน แล้วทีนี้ลูกพี่ลูกน้องนูรีก็มาได้สามีเยอรมันเหมือนกัน แต่อยู่เมืองดุสเซลดอร์ฟ นูรีก็นับถือแกเป็นพี่สาวคนหนึ่งเหมือนกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาตลอดนะคะ ทุกคนคิดดูวันหนึ่งในทุกๆเช้าเนาะที่เราแบบว่าตื่นเช้ามาโทรหาพ่อโทรหาแม่เนาะ อันนี้แบบหนูรีมองในมุมของตัวเองอะที่แบบว่า หลายคนอาจจะบอกนะคะแบบว่า เกิดแก่เจ็บอันนี้มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่คนเราเป็นมนุษย์นะคะ มีชีวิตมีจิตใจเนาะ ไม่มีใครที่ทำใจได้หรอก แล้วหนูรีอะมามองย้อนดูตัวเอง ถ้าวันนึงเจอสถานการณ์อย่างนี้ขึ้นมาก็แบบว่า น่าจะบ้าเนาะ ทำใจไม่ได้หรอก หนูรีก็เลยเศร้าตามนะ แต่ที่มาพูดเนี่ยไม่อยากให้ใครเศร้าหรอก แต่แค่แบบอารมณ์ของตัวเองเนาะมันอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังดิ่งอะ เจอเรื่องราวแบบนี้ แต่ยังว่าแหละทุกคนอยู่เมืองนอกเราต้องเข้มแข็งนะ เราไม่ได้อยู่กับครอบครัวเราเนาะ เราไม่ได้อยู่ที่ไทย ชีวิตมันก็ยังต้องเดินต่อไปนะทุกคน ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน บรรยากาศมันก็เศร้าพาคนเศร้าเนาะ ถ้าใครฟังนูรีแล้วก็เศร้าไปด้วยนูรีก็ขอโทษขออภัยนะคะ ก็แค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆเนาะ เอาเป็นว่าหลังจากนี้ก็ชมบรรยากาศสองข้างทางไปพร้อมๆกันนะคะ อีกไม่นานก็ถึงสถานีรถไฟแล้วแหละ วันนี้ไม่รีบนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆ ทันอยู่แล้ววันนี้เผื่อเวลา ตรงนี้เป็นร้านตุรกีนะคะ ร้านผักเนาะ Yeah.
ถึงแล้วนะคะทุกคนสถานีรถไฟ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มาเดินไปด้วยกันเนาะจนมาถึงสถานีรถไฟนะคะ จากนี้ก็จะได้เวลาซื้อตั๋วแล้วค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีมีความสุขนะคะทุกคนสุขสันต์วันศุกร์ค่ะ เอาไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟัง บ๊ายบายค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ